หยัง
จ้างแจกเขาหาผัว
โอ้ยเสียใจน้ำเด้อผัวตายแล้ว
มันจะมาเสียใจให้หยัง
เอาผัวตายก็ต้องเสียใจตัว
เสียใจจะได้กูได้ไม่เก็บคนเหรอ
เอาเจ้าซื้อมาจังไหน
พร
โอ้ยนี่ตีน้องพร
นี่แหละน้องพรเบิ่งหน้า
ผัวตายแล้วสิเฮ็ดบุญแก่เขาหาผัว
แม่
วันนี้ผัวเกียรติคนเสี่ยวมานั่งเบิ้งอาหารน้ำกันนี่ดิ
ว่าแล้วที่เอามันพ่อโหลได้ดูนี่
เอาว่า12คนดิ
อันแจกเขาหาผัวนี่ไม่ได้แจกเขาหาผัวผู้ตายเลย
ได้เวลาล่ำแล้วโทรหาหมอล่ำแล้วเร็ว
อันตอนแรกว่าสิจ้างใจเกินร้อย
เออเจ้าเอาหมอเอาใจเกินร้อยซะ
ใจเกินร้อยนี่มากมากจะเจ้ามาเล่นแถวโคราชแม่เหมารถน้ำเบิงหมดเลย
โอ้เล่นดีมชอบที่ผลงาน
มากบ่อยสิริไส้
มากบ่อยสิริชัยหลาย
เออ
ตอนนี้เด้
มากจะได้เป็นผัวไง
บ่ได้มาที่ผลงานดิ
ไม่ได้มากเป็นลูกเป็นเต้ามากเป็นผัวเลยล่ะ
เดี๋ยวนี้ยังมาคือเก่าบ่
เดี๋ยวนี้พ่อมากเลยเชิดใส่ละคนได้เมียแล้ว
โอ้ย
แม่ก็เลยว่าเอา
ตอนนี้ไปจ้างหมอลำยังมา
จ้างหมอลำกรอน
จ้างหมอลำก่อน
แม่
จ้างจักบาท
จ้าง 3,500
โอ้ยมันสี่มวนคือ350,000คือใจเกินร้อยบ่
จ้างเดียวกับว่าแน่เด้
นั่นมาแต่โทรหาหมอลำทำแม่
เอาหมอลำหอดใส่เลย
เอาโทษเร็วๆ
หมอลำจังได จังลำอยู่ในป่าบักขีดจังสี่ บ้านคนกับจักว่าอยู่ทางใด จะว่าเด้อจะว่าล่ำแล้วแล้วหาปองออกบ่ได้เด้อ โอ้ยคนกับใจมันหลายเนาะหน้างานเก็บบัตร100บ่ได้กินฉันดอก ฉันบุญสังกะสีมา เมื่อนเท่ากับจะไปฉีดยาขันบาดทายา เหมือน1,200กับทางแม่บ้านนั่น เอาหัวล่ำคณะอีหยัง ขวัญใจเป็นแฟน
โอ้ยหมอลำใจเกินร้อย
นำโดยนกน้อยอุไรพร
โอ้ย
เอาว่าสิว่าบ้านบักบอยมันสิว่าบ้านบักแม่นสิบ้า
โอ้ย
เอาจะไปถามมึงเลยฝ่ายนี้เพิ่นมาจะใส่
เดี๋ยวไปถามโหลดไม่ไงเอ้ยยายเออ
หมอลำ พอมันคนงานมาเก็บบักพริกติ
เอาคนอื่นบ่ปากวะเนี่ยยาย
เออ เจ๊ รอน หญิง
ไม่หยังผู้บาท
เอาก็ทาไงแท้
ลงหูหนวก
อ่ะ
ไปยังมั้ง
ว่างามจังไหนคอย ได้ จันสีสีจัน
โอ้ยคนหูหนวกดอกกันมาสั่น
คอยได้จิ้มสีจัน
เป็นคนผีบ้าหรือคนผู้ดี
ถามเบิ่ง
เจ๊ เจ้าสิไปหยังนี่
โอ้เอ็มร้อยเขาก็เอามานั่นอยู่ นี่
โอ้ย
คอยมาฟังล่ำก็ต้องอาศัยเอ็มร้อยมันจังห่าวมันจังซืน
โอ้
คนหูหนวก
เราหูหนวก
ว่าเป็นหยังเราก็คนหูหนวกก็ไม่เทคนิค
เฮ็ดจังไหน
อ้าปากกว้างๆ
เฮ็ดให้ข่อยเบิ่งแหน่
โอ้ อ่า มาหยอง
หูจักอยู่บ่อยที่เลยเป็นผัวแอนอรดี
โอ้ย
อัน
โอ้มาฟังล่ำ
โอ้โห บอกแกคอยจังได้ยิน
ตาจังจันเนี่ยใจมันดีเนาะ
เออไปปูสาดปุ่นเลยย่ายปุ่นปุ่น้
โอ บัดได้แค่เว้าแห้งแล้วมันเราบ่ได้ยิน
เออไปจะโทรหาหมอลำทำไมยังไงสิมาลำหมอลำเจ้า
เวลาว่ามันเข้าใจว่าอีนี่เป็นหมอลำ
โอ้ยกันหมอลำจังสิข่อยกับบ่เบิ่งคือกันเด้อ
ลืมโทรศัพท์
โทรหาหมอลำเร็วๆมันนั่นจะมาเนี่ย
โทรหา เข้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นหยังเนี่ย
โทรศัพท์
รุ่นนี้หยัง
รุ่นตีนถือ เส้นตีนออกมา
โอ้ย
โทรหาหมอลำกันตุ๊ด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 
ติดบ่ล่ะ
เหม็นขี่โทรศัพท์
เอา
กูเลยไปขี่ใช่ปะมาพี่กูเลย
มันติดบ่ล่ะเนี่ย
ไปขี่ตะเวนจะโทรไม่ก่อน ตุ๊ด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 
โอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
หมอลำบ่นี่
แม่ค่ะหมอลำค่ะ
อ้าวหอดย่ำลำแล้วอยู่ใส่กันนั่นมาหอดแท้
ตอนนี้อยู่ป้ากล้วยค่ะ
เอาไปหยังป้ากล้วยบัด
หาทางเขาพ่อค่ะ
เอาทางเขาพ่อจะได้อ้อมมานี่แม่อ้อมทางแดงมาแม่แม่ทางแม่มาแม่ทางลูกลั่งญาติอย่างเบิดตัว
อันนี้เพื่อนน้องบุญมากเจ็ดค่ะ
แม่นค่ะ
ว่าแต่แม่นเพื่อนน้องหลุมมากค่ะ
เอา
โอ้ย
มันมีแตะหลุมไหมค่ะ
อันขอโทษหลายๆอันงบเบิด
งบเบิร์ดค่ะ
จ้า
ว่าเป็นยังค่ะเดี๋ยวบุญป้ามาเคลียร์ไปข้าวเดียว
หมุนมาเลยเด้อมาเด้อ
มาแต่แม่หมอแค้นมามันจะประทัดได้ได้
ไปหยังจังบ่ปักหนูเลย
มาแล้ว
เฮ้ยหน่อย
มันจะประทัดไปนะเจ้าค่ะ
มาแนวไหนเว้ย
ไม่เป็นเซ่อเซ่อซ่าซ่าให้นี่
มาแล้วมาแล้ว
เอามาหอดแล้วสวัสดีพี่สวัสดีน้องสะกอน สวัสดีทางหลังน้ำ เอามาหอดแล้วทราบว่าเป็นการนั่นบ่เสียเวลาจันขึ้นแท่นบ่ต้องบอกอย่างไร
เอาเดี๋ยว
เจ้า
โอ้ย
ไม่หยังเนี่ย
หมอลำ
ตู้ข่อยฝ้าวล่ำเพราะว่าโดดหลุมมัตนายายเทียมพุ่นน่ะ
นี่หยังก่อนนี่
หมอลำ
หมอลำจะได้มือคอยไปจ้างก็มาเป็นผู้จ้างซี่
เอาเมื่อนั้นก็หัวขมุนจากป่ามันออกมานอมันจะได้แต่งหน้า
คือมาแต่งหน้าแต่งตานะขันหมอลำ
เอามื่อนี้แต่งในเครื่องเดียวนึงก็สิรับมาได้ติ
บ่เฝ้าแต่งเฝ้าแต่งแต่งแล้วก็จังสิได้ลำ
เออแต่ง
ไปแต่งหน้าก่อนเอามาสิยากอย่างกะลาแต่งหน้าซื้อถือไว้
โอ้ยหมอลำนี่อย่างจะบ่มีความพร้อมคักสั่ง
หมอลำห้างเด้อเด้อนี่
จ้างมาจากบาทเนี่ย
3,500
3,500นึงเว้ย
ว่าแล้ว
สมกันนะว่า3,500แล้วโอ้ยข่อยบอกว่าจ้างหมอลำตัวแบบ
แม่เจ้าภาพครับ
ไม่หยังเอง
เอาสักนี่ล่ะ
รถตกหลุมแป้งเสียครับ
ยังจะมาเตรียมพร้อม
ว่าแล้วน่าไม่ใช่เที่ยมันหลุมไหล หลุมกับไหลอุบาทอุปโล
โอ้ย
มาหากินไร
แต่ว่ามีความเตรียมพร้อมจักเม็ด
ไม่เนี่ย
คันว่าได้ไปเอาแป้งมากับไปกำขีดินอยู่รอทางกับสีมาบานจะ
อุ้ย สั่งเก็บมากก็ได้ต้องกระลาแป้งซื้อ
ไม่หวั่นเก็บ
ถือไว้
เอาได้แล้วติเอามาตาใส่
สั่งเก็บ
แม่อยู่ในป่าปะนี่ก็มีเก็บมาส่ง
บ่แม่นเจ็บหรอก
บ้าน ก็มีเก็บ เสียงไม่อ่อนเก็บ
ปลา
โอ้ย
ก็จะบอกข้อหนีมือพุทธ
โอ้ย
ปลา
อุ้ย หนีหมอลำมนเบิด
ลงหน้าดากท่องกูน้ำเลย
โอ้ย
ปักปอบ ปักปอบนี่ก็ไม่ยากน้ำดากอีกแล้วบัดนี้ แต่ถ้าเป็นยากสากโพดยากโพดยากโพดให้
จากหมอแค้นจะเลย มีแต่ตุ่มบอกหอยคัน
โอ้ย โอ้ย
อีโต บรรลุมึงบอกแก็บในเด้อ
วางได้
เอาแป้งธรรมดาให้มันแป้งเย็น
เออจักสินะมันค่อยสดชื่น อ่ะ ถ้าแป้งแล้วบัดนี้ล่ำได้จานขึ้นแค้น เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาอย่างนี้
ที่หมอลำ
เป็นอย่าง
มึงเห็นอหย่างจังสิ
เอากันลีลาเขาแม่
โอ้ศิลป์การแสดง
ลีละ
เรียนมาจังสี่แม่
กลัวมันลุ่มพันล่มพันลูกโป่ง
แม่เจ้าภาพเจ้าสอโดนหลายครับผมเย็นดากครับ
อันพ่อแม่นดอก
เนี่ย
อันจ้างตั้งว่า3,500แดนเซอร์อยู่ใส่ก็บ่เต้นโซ่ก่อนสันเด้
เอาเนี่ย
เออบ่มีแดนเซอร์
แม่เมื่อกูลืมหางเคียง แม่เจ้าภาพยศวางสันสีนั่งลืมหางเคียง
แม่ เริ่มหางเกียงจะเห็นว่าใจก็ร้อยหางเกียง200 300ออกมาเต้นเต็มเวทีอาญาแต่ของสิบ่มีแดนเซอร์ป่านนี้บ่ได้เงินเจ้า
เอามาตายยังก็หลายแถกแล้วจ้าง3,500หนึ่ง
เอา
จ้าง3,500เสียกูคนหางเคียงมาเป็นร้อยผู้ถือจังได
เอากับสองคนสามคนบ่ผสมหน้าสมตาแน่
เอา อีมันนี่อย่างนอนอยู่นั่น
ถ้าจะสิได้เงินติ
แม่เจ้าภาพ
ไม่หยัง
แต่สว่างสันสีทอ
เอียง
อีนั่งนั่นมันมีเวียกเอามันมาเต้นซะนั่น
ก็เอาตัวขัน
ว่าตี ไม่บ่ได้ยากเลยอีนี่นะมันว่านอนสบายแต่ละ นาง นาง ลุกขึ้นมาหนีบ้างกันนะ
เอาผู้ฟังเนี่ยนั่นแหละ
เอาหาวนอนเหรอยี่ภาคนี่ นางมาเป็นหางเคียงให้แน่
กินไก่บ่ได้
โอ้ย
โอ้ยหนอประเทศหางเคียงหูหนวก อีหลา มาเต้นให้เย่แน่
เป็นโรคเกา
หมอลำ
นี่หยังก่อ
มันนี่ อีนั่นมันหูหนวกมันมาฟังลำ
เอามันมาฟังลำที่นั่น
คันสิเว้ากับคนหูหนวกต้องเฮ็ดเสียงไงๆปากกวงกวง
ปากกว้าง
ไปไปเอากัน
โอ้ ลา นาง ลุกขึ้นมาหนี เออ มาเต้นให้แน่
กินได้แค่ป่ามีเกต
โอ้ย
นึกไปหาปลามีเกียรติละบ้านี่ แต่ข้ากูถามหาปลาบ่มีเกียรติสิบ่มาค่อยถือจังไหน ลา มาเต้น
อ่ะ
โอ้ยแม่เจ้าภาพหมอลำสื่อสารเมื่อไรดอกกับหางเคียงนั่นน่ะไปสื่อสารให้แน่
โอ้ยแกเป็นปืนกระลืนเนาะ อีเปียดนี่ก็ได้ ไม่จะไปหาหมอให้เขาปัวหูมึงเนี่ย อ้าว ไปเต้นให้เขาจะเข้าแน่ เขาบ่มีแรงเสือ
อ่ะ
ไปเต้นให้เขาแน่เขาบ่มีแรงเสือเต้น
แต่ว่าข่อยบ่ทันเอาเมียจักเทีย
ก็รู้เรียงกันดอก
ข่อยยังโสดอยู่เลยนี่แหม่
หมอลำเขาบ่มีหางเคียง ไปเต้นให้เขาเนี่ย
เออกะว่าจังจันแน่
เออหูเลี้ยงละบัดนี้
อะไรเยอะดอก
โอ้ยอีลามาหน้ามาเต้น
หัวก็เคยเห็นนี่แหละหมอลำพิการ
จะเฮ็ดเผ็ดเด้อผัดกะเพราหมูกรอบ
แม่สัตว์ไปหาผัดกะเพราแล้วบัดนี้
เปลี่ยนสวด
อ่ะ
เปลี่ยนสวด
อุ้ยบัดหาแล้วเสียบัดบอกแห้งบัดไก่เนาะ
นายเว้ย
เออ มา เออ เอาแม่จะภาพนางสิรับสู่ฟัง แค้นจันคืนสิโอละเนาะ
เดี๋ยว นี่นั่นคือว่าท่านเต้นอยู่
ลั่นเถิดปันไดสุจิลั่นสุข้าขี่กันอยู่บ่
บัดกูบอกมาเต้นบัดสิมาบอกกูล่ำบัดนี้ โอ้ยมันจะรู้เรียงกันบ่เนี่ยเอาจัน โอละนอ
ผลลิ้นเตี๋ย
ไม่อย่างอ่ะ
ไม่หยังล่ะ
โอ้ย ขอโทษแม่เจ้าภาพหมอลำไม่ยิ่งถนัดซ้าย
นี่มันมีกวนมันเยี่ยวมาใส่ผมกู เหนียวตึงบัดนึงง่ายมองก้อนขัน
หมอลำไม่ยิ่งถนัดซ้ายได้นี่
จ้าจ้าจ้ารับไปซะลูกมันเป็นน้ำแม่
เอาแค้นจานคืน
แม่นั่งบ่ถือมองซื่อๆดอก
เอาอีน่ะเจ้าบ่าวเขาเห็นอย่างรู้แล้วประเต้นในกูบัดนี้ โอ้ละน้อ
เอาคือว่าถนัดซ้าย
เอาละเป็นอย่างขึ้นง่ายมองคือโกเป็นแม่เจ้าภาพ
อันเอาจังซี่ซะมาล่ำล่ำเลยบ่ต้องโอดอกแม่ว่า
เอายังไง ละ รับเลยมาต้องโอวตี
เออ มันจังมวน
แค้นจัน เอาละฮะนี่บุญน้อยบุญใหญ่บุญใกล้บุญตาบุญฉลองสลาบุญปันไปทีบุญผีกินน้ำ เอาเนี่ยยังพอท่านได้หนีไปใส่อยู่
ที่เป็ดมึงเอ้ยจนว่าผมหน้าผากกูปิวเวอร์ไปนึง กูบอกว่าโอ้มันต้อง มันต้องล่ำ
ก็ต้องล่ำตี
ที่หมอล่ำหนาหมา
โอ้ย
จะเป็นบลูเลี้ยงรูเล่าอย่างสนอเอาจะซี่ซะ
เป็นอย่าง
ล่ำขึ้นเลย
ล่ำขึ้นเลย
เออล่ำไปเลยเลยแล้วมาล่ำให้มันรู้เลี้ยงรู้เล่าไป
เออรับ
ล่ำไปเรื่อยๆแหละวะตี
เออ ให้มันมวนก็นี่
โอละนอ
อีหมอลำ
นี่อ่ะ
มาปึกตายพ่อตายแม่มึงเถอะ
อากว่ารับไปเรื่อยๆเนาะ
จัวกูว่ารับไปยะโสมึงจะมางานตีหอดยะโส
ปัจจุบันคนรับไปบ่มาอีกล่ะ
มึงก็จะมาล่ำวนเวียนแต่ละมูกูอยู่นี่ตีล่ำใหญ่บทใหญ่ก่อนออกไปให้มันรู้เลี้ยงรู้เล่า
ล่ำยายบทยายก่อนออกไปมันรู้เรียงรู้ล่าวะตีกวางสั่นแน่ แต่บอกเห็นหมอลำมันเข้าใจชัดเจนก็ดีแนวแค้นจันขึ้น โอ้แล้วเนาะ
เต้ยทอ ผู้อยากเต้นผู้อยากฟ้อนเต้ยเต้ยแหม่
อีผีคนทองมึง ย่ามเตยกูสิเตยยุบว่าย่ามกูบอกมึงเตยมึงก็ยืนอาปากเสียอยู่ยี่ภาคมึง
เพลงนี้ว่าเอาเพลงนี้ว่า
เพลงนี้เปล่า
เต้ย
ไปนางก่อน
อ่ะ
ไปนางก่อน เข้าใจไปบ้านี้กูมาได้แทนเป็นอาชีพมาได้นอเอาแค่จัน เอาละฮะนี่บุญน้อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกาบุญสลองสลาบุญปั่นข้าวจีบุญผีกินน้ำ เอาละว่าเจ้าว่าเขาเจ้า เอี่ยงแค่
อีหมอลำ
อีหยัง
มึงจะไปใส่
เอาเจ้าก็ว่าขอลำใหญ่ก่อนให้ลำใหญ่ก่อนเนาะ
มึงใหญ่อยู่ใส่
เอาของยายซาซาอย่างมานี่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 
โอ้ยอีหมอลำบ้านนอกอีหมอลำลิง
เนี่ย
เอาจังซี่ซะ
เอาจังไหน
คันจิปึกไปนี่บ่ต้องลำแต่หมอลำไฟไส้มา
มาลำไฟไส้
มีบ่ล่ะหมอลำไฟไส้
ไม่มีโพด
แต่หมอลำไฟลิง
เรามีพร้อมสุยางสุดมาพี่หมอลำไฟไส้
ลิงกว่านี้หมอลำไฟไส้สิบ่
มา
บอกว่าซ้ำกันซ้ำลิง ก็ซ้ำกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าแม่จ้า
จ้าลูก จังสี่จังเป็นแต่จ้า
มาส่งสมุกสวยแค้นกันคือในหมอลำไฟไส้ฉัน
ปาดกระละมวน
โอ้ย
โอ้ย
เขาบอกท่านได้รับอยู่
เอาบัทลัมตี
เออ
เอาว่าเป็นกูมวนไม่ใจเลยตีกัน
เอาแปลมามาแล้วสีหูหนวกคือหางเคียง
พอดีละแจก
จันคืนแค้น
โอ้ ละนอ
อันนี้บ่นางเอก นี่บ่นางเอก
พระเอก
นี่นะอีบอย
ไปนาง
อ่ะ
ไปนั่งถาเตียน เพราะไม่ใช่ได้แจกเขาหาอีเป็ดในพุทธิสอง
มืออื่นบอกมันนางรถน้ำกูได้15โดดหลุมมันข้อหัก
โอเค
เอาแค้นจันคืน
โอ้ ละนอ มวนประจำแม่จ๋า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย จ้างหมอลำมาแล้วมีหน้าที่ฟังอย่างเดียวจะสามารถสลอกกับหมอลำไฟใช่กับหมอลำไฟนี่ อาคุณชายเริ่มสุรีแม่เจ้าภาพเลยได้ปะดิ
หมอลำ
เป็นอย่าง
เจ้าภาพได้นี่
เอาปากก็สิเจ้าภาพเอาจะภาพที่พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพสิ
เอา ประทับใจพระเอก
มาทับใจกันนังมึงจะเสือ
หวงมาล่ำผู้ชาย
เอาสิแถมติดก็ได้
มานั่งมานั่ง มานั่งดี
โอ้ยเอาแม่แม่ลูกแม่เจ็บขา
ๆโอ้ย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  โอ้ย โอ้ย ลุกขึ้นหน่อยมันจะตายดิ
มาเฮ็ดคือหมาหวงดูกแค่
นั่งดี
จ้า
โพดโพซะเว้ย
บักลา อย่ามาล่ำพี่ลูก มาว่ามวนแท้ ภาษาโอละโน โอ้ยแม่ก็โอมวนเด้แม่โอละโน
มึงจะมาโอ้แม่มึงตามแก โพดโพซะเว้ย
มักนอ
แม่เจ้าภาพ
อันไหน
อยากเบิ่งหมอลำไฟสร้างกับหมอลำไปยิ่งเกี่ยวกันบ่
เออแม่เกี่ยวกันนะบัดล้นควนล้นควนติแม่
มากสิเอาดนตรีสิมาเริ่มซึมซับเลย กูบอกแล้วยะสลอ กูบอกหลายเที่ยแล้วยะสลอ เขาสิเกี่ยวกันมันจะมาเขาวดเข้ามาที่แม่
หมอล
อันแม่เจ้าภาพต่อได้เนาะ
ำหมอลำ
เป็นยัง
เจ้าภาพเลยนี่
เจ้าภาพก็มีหน้าที่มาฟัง
เอา
หมอลำเขาที่รับเกี่ยวกันเด็ก
ไก่เฮ็ดเป็นตะมวนเนาะ
มานะ
จ้า
นั่งลง
โอ้ย
เต้ยเชิญไปได้ทุกสิเต้ยยะนี่
เอากระโปรงสามเดียวไม่คุณจะใส่ปากอีดีเลยนะ
เอาแม่ขึ้นนะลูกแม่เจ็บขาโอ้ โอ้
ตายได้แต่ใครเนาะ เป็นแต่เดินเดินดึงหูเอาเอาไว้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  อันนี้อะไร
ดุย
เอาละตีเจ้าเกิด
เป็นดีแท้
เอาไปยังอ่ะ
ปากมึง เอียง
มาลำมาลำ
เอาแต่มารับปานไหน
ลำมึงจะมาอีสีอีสีเด็กเด็กเด็กน้อยหลายคนแล้วมึงเนี่ยเงินกับว่ายังเล่นกูเบ้านี่ละ
หมอลำขาฮอดฮอดย้ำตีกันละบ่
หัวหนูตัวขันนี่
เอาว่า
หึงหนู จะไปตื้อเลย ว่าหนูงามมาเลยหึงหนู
จะเป็นมึงอ่ะ เอาจังสี่สลา
เอาจังใด
งานแม่น่ะคันผู้ใดตีกันมันจะได้จ่ายค่าหมอลำ
เห็นบ่
อันมุโตเคียกันอยู่นี่เด้อแม่เอาพระเอกไปเมีย
มึงได้ยินบ่มึงได้ยินบ่ ไอ้ผู้ใดตีกันมันจะได้เสียขาหมอลำคนหลายมันจะได้มาตีหนาลูกหลานเมียสนามประชาชนทั้งที่ มึงก็เกรงใจกูนะแม่ กูเป็นผัวกูเด้กูเป็นผัวกูเด้กูจะผัวจะเข้า
เป็นเสี ใส่กูแต่มึงอ่ะ ไปขายแก้วมังกรคุณอ่ะ
โอ้ย
เอาพวกอีปอบเขาขากันนอนเล่นๆอยู่บัดนี้ หางเคียง กีฬาลูกเอ้า ลูก ผัวกับเมียเขาตีกันแล้วหนี้เถอะแม่
ใจเป็นล่ำมามวนเนาะ เต้ยกับว่าเต้ย ไปใส่ตาเหมือดละหมอลำ
เอ้าเอ้า เอ้า ผัวกับเมียเขาขากัน
เอาผัวเมีย
แต่มันปากหวานเนาะ
อีหากี้สิมึงผัวกับเมียเขาตีกันนี่เถอะแม่